เดียว อะไรเนี่ยดับ อ้าวอ๋อ
บัก
เออก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน Dezimo นะฮะก็อยู่ในเกมเอ่อ Minecraft P Pocket Edition นะฮะในเวอร์ชัน สิบ สิบจุดห้า แล้วนะฮะก็มาเล่นกับคนนี้ฮะ มอแมน Minecraft นะฮะเป็นน้องผมเองนะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่น้องแท้ๆนะน้องคนละแม่นะ โอ้ยอย่าตีกันดิ
สวัสดีสวัสดี
ก็มาเล่นนะใน อะไร ว่างๆฮะเชิญมาเล่นนะเขาก็ เป็นเด็กนะฮะขอได้ยินเสียงนะฮะ ขอได้ยินเสียงนะฮะ
ครับ
ดังๆฮะ
ครับ
สวัสดีนะฮะสวัสดี
สวัสดีครับ
โอเคครับ ก็
ตกหลุม
ก็ตอนนี้จะตายแล้วนะฮะไปหาอาหารกินก่อนนะ
แล้วส่งของให้
ก็สำรวจอะไรก็สำรวจไปเลยนะ
ไปละ
อ้าวง่ายยังวะ โอเค
นี่เหมือนใครวะเนี่ย
อุ้ย
อืม
เฮ้ยยูอู้หู creeper ไอ้บ้าเอ้ย
ตายเรื่อยๆเจ๊
ไม่ตายเกือบ บ้าไอ้รูเบลเล่เลยเนี่ยขี้เกียจซ่อมเนี่ย
เจ๊ เจ๊ใครอยู่ในนี้
เอ้ย ดิน ดินนี่ไง
ไอ้บ้านเลย
ไหนคนตรงไหนฮะ หลังไหนฮะ
หลังที่ประตูเป็นรูปพระ
ประตูอ๋อบ้านคุณเอ็มสมอฮะเออบ้านคุณเอ็มเล็กฮะ
สมอง
เฮ้ยอย่าไปนินทาเขาเดี๋ยวเขาได้ยิน
โอ้โห
แล้วลงไปอะไรข้างล่างอะ
โอ้ผมแค่สำรวจเฉย
สำรวจ ตีทีนึงไหม อย่านะ
ๆ
ไม้หมด
เราต้องดูของครับ
ฮะไม่ได้ไม่ได้
มีอะไรให้ดู
ไม่มี
ของสำคัญนะ
อืมไม่มี โอเคแล้วก็อ๋อ จะไป ต่อแล้วหน่อยเดี๋ยวไปหาขุด
ภารกิจวันนี้คือ
ขุดหินฮะ ขุดหินแล้วก็ไปต่อทางตรงนู้นฮะที่ผมต่อไปนะ
ครับเดี๋ยวผมสำรวจแมปก่อน
เออขอถามน้องแมนนะฮะอยู่ไหนฮะ
ว่า
อยู่ไหนฮะ
อยู่นอกแหละ
ถนัดถนัดอะไรในเกม Minecraft นี่ฮะ ถนัดอะไรที่สุดฮะ
ถนัดขุดครับ
ขุด ขุดเหมืองอะไรเยอะป่ะฮะ
ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวไปคิดลึกเลยครับ
<laughs> ไม่ได้คิดลึกโอ้
โอ้ คิดตื้นๆนะ
เออ ตื้น เอ้า ร้อนเลยฮะ วันนี้หน้าหนาวไหมเนี่ยฮะ
นึกว่าสระบำบัดคุณชรา
บ้าไง โอ้โห แก่เลยเจ้า โอเค ทำ pickaxe ก่อน
เผ็ดไหม
พริก ทุยนั่นมันพริก แล้วก็เทพเลย อ้าว เหล็กไปอะไรหมดเนี่ย ใครเก็บเหล็กไปไหนเนี่ย นี่ไง
อืมกล่องว่าง ไม้ขึ้น
เราจะทำ pickaxe สองอันนะฮะ
ไหนอ่ะ
เอาไหมเนี่ย pickaxe ช่วยคุณหินหน่อย โอเค ว้าว ไป ก็นี่นะครับ เป็นรูปคนกำลังทำอะไร แฟบแฟบนะฮะ
ไอเค้ก
ถุย ใช่ละไม่ใช่ละ
อืม
เลื่อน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 
นี่หลังเดียวกันครับหลัง
โอเคครับ แล้วก็จะตะลุยดัน ดันนะ ดัน ดัน
โอ้ยหัวแตกกันเลยทีเดียวครับอะไรมันทำผมอะ
มีไหมเนี่ย
เมื่อกี้
ไม่มี ไม่มี โอ้ มั่วแล้ว
หัวฟาดครับ
ฟาด
แป๊บนึงครับ
ใครขุดรูนี้เนี่ย โอเคฮะ เนี่ยใครไม่เคยเห็นไก่ถ้ำนะฮะ นี่ครับ ไก่ถ้ำฮะ ไก่อบถ้ำนะฮะ อยู่ในถ้ำ เป็นสัตว์แบบประหลาดนั้นโลกนะฮะโลกของเรานะฮะ
กินไก่
ฮะ
กินไก่
กินไก่ ตัวกินไก่ ตัวกินไก่นี่คือตัวอะไรฮะ
ก็พวกงูครับ
อ๋อ งูใช่ไหมอ๋อ ก็นึกว่าตัวนั้นฮะ
งูเปล่าครับ
ฮะ
แต่
แล้วเมื่อไหร่จะลงมาเนี่ย
เดี๋ยวลองลงครับหัวฟาดดู
ช้านะ ช้า
ช้าตรงหัวฟาด
จะ แล้วแต่
ครับ ให้ขุดเลยครับ
วันนี้ฮะไก่ก็คุณเอ็มสมอเขาขุดไว้นะ อุ้ย
ต้องใส่หัวแตกทุกวันเลยครับ
ตันแค่นี้แหละเนี่ย เอาทำตันฮะ ไม่เป็นไรเรามาขุดหิน เราไม่ได้มาขุดแร่ โอเค เริ่มขุดกันเลย
ขุดแล้วต้องแล่อีกด้วยเหรอ
ขุดแล้ว ทุย ใครจะมาแร่อะไรอีกไม่ใช่เนื้อ
โอ้เจอถ่านครับ
อ๋อ คนเอาถ่านใช่ปะอืม เขาเป็นคนเอาถ่านนะฮะ
เอาอ่ะ
เอาถ่าน
ไม่ใช่คนอย่างนั้น
อืม คนเอาถ่านเนี่ย
อืม
ใช่แล้ว อย่างเบาต้องพูดดังๆเลยดิ
จำเบ่งไม่ได้ครับเจ็บคอ
อืม <coughs> เก็บพร้อมกัน โอเค โอเค
ก็ปิดแล้วนะครับผมอยากโดนมัน
อมและดูด อมและดูด
ไม่หมายถึงอมแล้วอะ น้องกินแบบดูดอะไรเงี้ย
อ๋อ อมแล้วดูดเอ้ยอมไม่กินเลยใช่ป่ะ
อ่า
อ๋อนึกว่าดูดจุบจวบ
ภาษาบ้านเราดูดอะไรเงี้ย
อืมดูด แล้วก็อ้าวนี่ไม่ใช่ภาษาบ้านเราเหรอ
ดู
เดี๋ยว
ดู ไอ้เจ๊
อืม
ผมเหลือสามสี่ขีด
ช่างปะ
ลงมา
ไปไหน ไปไหน
ไปบน
ไปไหม
เออ
มาขุดหินไม่ได้มาขุดแร่ก็ดู
ผมผมจะอุดขอสู้แล้วมาวะสงสัยวันนี้เขาแหละ โทรศัพท์ผมก็รุ่นเซอร์นะครับ
หืม รุ่นเลยนะ
เออ
รุ่นเซอร์
เลยบอกเอมา
เซอร์เซอร์ไอแซคกันนะ
อื
ถุย
เอเอเซอร์มันไม่ใช่แล้ว
ไปล้อเลียนเขา
โอ้โหสวัสดีครับ แขกผู้มาเยือน พี่บี้เดอะสตาร์มาหา
อือพี่บี้ กรีดดิกรีดกรีด เออเจอถ่านฮะ เจอถ่านทำไงฮะ
โคตรสิครับ
หนีฮะ
นี่ทำไง
ขี้เกียจฮะ
เดี๋ยวผมต้องทำไงครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมได้เป็นไงครับ
เจอผมเหรอ
เนี่ยผมเนี่ย
ไหนไหน
ไม่ใช่ผมแล้วนะ
ผมไหน อ๋อเจอเจอเจอแล้วต้องฆ่าทิ้งฮะลกโลกฮะ
แค่โดนฆ่า
คุณนะฮะ แกอะไร
มันเหมือนฆ่าไม่โดน
อะไร โอ้ยเกียดขุดเนี่ยถ่านนะขี้เกียจเอาถ่านแล้วเนี่ย
ครับสังเวียน ครับ
เอาถ่านเยอะ
คอนเสิร์ตพี่บี้ครับ ครับอืม พี่บี้เป็นไร พี่บี้มีลมแดด
หาถ่านได้หนึ่งชุดแล้วเอ้ยไม่ใช่ถ่าน หินนะ cobblestone เอง
โอ้โห เหลืออีกสองพี่ไม่ อย่า พี่บี้อย่าลวนลาม
นี่กับพี่ๆเขาเป็นตุ๊ดนะ
พี่บี้เป็นตุ๊ดครับ อืม ลืมไปลืมไปตรงนี้มีคลิปเลย
Creeper นี่เป็นวิดี creeper นี่เป็นวิดีโอป่ะ
ผมรู้แล้ว ฮะ
creeper ได้เป็นวิดีโอเหรอ
ไม่ คนละที่
อืม โอเคขุดหินแค่นี้ก็พอละมั้ง
เอาครับแบบนี้ไม่มีอาหารแดกเลย
ฮะ ไม่มีได้ไงเยอะแยะโอ้ดูถูก เดี๋ยวพี่เอ็มสมอด่านะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เอ็มสมอดูเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาไหมขึ้นไป
พี่เอ็มครับผมขอโทษนะครับ
อ้าว ขึ้นผิด ต้องขึ้นตรงนี้
คนอะไรทะลุลูกวะ
คลาสสิกคลาสสิก <coughs> โอเค เราก็จะมา
ผมโออย่างเดียวครับเมื่อกี้
ขึ้นบันไดวนกันนะบันไดวนนะ
ในบันไดวน เหรอวะ
เออเจอ
ไหนวะ
อืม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 
มั้ง อ๋อเห็นละ ขึ้นแล้ว
นี่ฮะพี่เอ็มก็สร้างไว้ฮะตรงนั้นนะครับตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงเนี่ยฮะตรง รางนะขอบรางครับพี่เอ็มก็สร้างไว้นะเออบังอะไรหลบเด้
ครับ ครับ
อืม นี่พี่เอ็มก็สร้างไว้นะฮะ เอ็มเล็กฮะเอ็มเล็ก
โอ้โห เอ็มเล็กครับเอ็มสมอง
แต่ส่วนรั้วนะครับผมเป็นคนสร้างสร้างเยอะพวกเลย
แล้วดิ
เตียงเตียงกลางนะเป็นเตียงผมนะแต่เตียง สร้างข้างเนี่ยเป็นเป็น อันนี้ของพี่เอ็มนะของของพี่แต้มนะก็
มาแทนครับ
ไป
เนี่ยทุบมันดี
เนี่ยถ้าขึ้น ถามว่ารถเอ่อรถ
รถไฟ
รางรางรถไฟนี่ไปไหนครับไปนรกฮะ
เราจะ
ลงไปปุ๊บตายฮะ
ไปกับนรกครับ
แต่ถ้าอยากลองก็ลองฮะ
ลงครับ อ๋อ
ลองเองนะไม่เอา
เนี่ย ไปสวรรค์ โดดไปข้าม พี่โหเดี๋ยว ไม่โดด <laughs> เออเหล็กกันไหนวะ
โอเคก็จะต่อ
ไม่เห็นเขามีชุดกันหมดเลย โดมระวังเบียดโดม
แมว
ไม่
ไม่ตกหรอก
เราจะไปดูบ้านพี่แป้งเหรอ
อืม ฮะ เห็นนะนั่นเป็นบ้านเก่า
ใช่บ้านของพี่เขาไหม
บ้านบ้านบ้านคุณแต้มบ้านเก่าอะ
มันหลับแล้ว
ดาว
นี่เขาต่อไว้ไหมครับ เยื่อสุดเนี่ย ไปเก็บตก
นั่นนะฮะทางที่ผมสร้างนะฮะเละๆอย่างนั้นนะฮะเป็นคุณเอ็มสร้างเองนะฮะ
เขาสร้างมาไหม
เขาเป็นคนขยันนิดนึงฮะ
ขยันแฟบไหมครับ
อะไรนะ พูดอีกทีสิให้โอกาสพูด
อ๋อ
พูดว่าอะไรนะ
ขยันขยันซื้อแฟบไหมครับ
อ๋อขยันซักผ้านะอืมก็เลยขยันอันนั้น
ครับ
บริหารข้อมือ
ผมไม่นอก
นั่นตัวอะไรเขียวๆเข้ามาใน อุ้ย
ไหน
วางผิด
ชาย ตาเขียว
จากเขียวบ้าเลยน้อง
เออ
คุณอ๋ออ๋อ อยาก อะไร อยากไปข้างล่างดีก็ไม่ไป
อืม อืมมันคือตรงบันได
ชอบทางลัดอืม
ใครมาแฟบไว้แถวบันไดลื่นเลย
แฟต
อืม ไม่แบบเอาแฟบมาเทแหละ
อืมลื่นอ๋อ
เออ
โอ้ย เอา ตุ้ม
ตูม
อุ้ยเกือบตุ้มหนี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 
เกือบโกโก้คัน
ตุ้ม
เออจะ
เกิดเป็นโกโก้คันเลยทีเดียว
ข้างกูก็คัน
อี creeper บ้าไปอยู่แล้วเออบ้าน
ครับพี่โดมครับข้างผมก็คันครับ
บ้า อะไรนะ อะไรนะ
ข้างผมก็คันครับ
อะไรนะ
ข้างผมมาก็คันครับ
คันคืออะไร
เดี๋ยวผมโกโก้คัน
โอ้ระเบิดเหมือนกันเลยเหรออืมอ๋อ นี่ฮะ
ลาก่อนครับโลกนี้ครับ
หลุบฮะ จะตายก็ไม่บอกจะได้สงเคราะห์ให้
ไม่ไม่ลงก็ ตอนนี้มีคนแฟบไปเยอะลื่น
โอ้โหนี่แลบไอ้แฟบอีกแล้วเอ้ย
ที่แฟบไปเยอะลื่น
แมงเฮ้ยโจรเข้าบ้าน แมงมุม ไม่ได้ฮะเราต้องฆ่า
เอื้อ
อ้า
อืม
ทุบรูปทำไม
อืมพี่เขาทำทางไว้ตรงนี้
คุณพี่เอ็ม เดี๋ยวคุณพี่เอ็มด่าต้องวางก่อน
รับพี่เอ็มนี่ดุไหมครับ
ไม่อยู่ฮะ แต่เขาเป็นคนขี้น้อยใจฮะ
นะครับ
อุ้ย
ขี้น้อยครับไม่ขี้มาก
อืมแต่ทุย
อืมเจอของที่หายไป
โอ้วางยาก โอ้ย
ครบยังวะ งมเข็มใต้ดงหญ้า
หืม
ไหน ครับนี่บ้านใครครับเละๆ เนี่ยอะไรนะ
บ้านตรงไหนฮะ ตรงไหนอยู่ตรงไหน
แล้วใครมาขังเอนเดอร์นะครับ
อยู่ตรงไหน
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
ตรงไหนวะเนี่ย
เนี่ยไอ้ตรง
ตรงไหนอ๋อตรงนั้นเหรอ
เนี่ยตรง
อ๋อเป็นบ้านคุณพี่แต้มเก่าบ้านเก่าครับฮะ แล้ว creeper ไปอยู่เลยบนบ้าน
มันครับ
<laughs> มันขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
ทำไมมี
เฮ้ยลงมาใครบอกขึ้นไปลงมา
ทำไมมีนี้ด้วย
อืมเอาไฟเขียวอือเป็นอะไร
ก็จะ เอาหายไปละ
เป็นภัตตาคารอะไรนะมึง
ธนาคาร
แป๊บนะ ทำประตูเสร็จก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกัน
จะ หลุมตรงนี้คือหลุมของใครครับ
อ๋อหลุมหลุมหลุมผลงานของพี่เอ็มกับพี่แต้มฮะ ทำมาเยอะเลย
นะครับ แล้วพี่ Dezimo ครับ
เออ อันนี้ทำทำแล้วอุดนะ ไอ้พวกนั้นขี้เกียจแล้วไม่อุดกันนะ
อุดยังไงครับ
อุดแบบเป็นรูอะดินอุด อืมโอเคเสร็จแล้วอ้าวสวย โอเคพี่ creeper เรามาเจอกันมามามาอย่าระเบิดที่บ้านพี่เอ็มนะ เฮ้ยอย่า บ้านพี่เอ็มเลยปะ
โอ้โหของ
ชิบหาย
โอ้ไม่เหลือ
อุ้ย
เฮ้ยเริ่มมาอย่าง
เออเดี๋ยวรีบอุดเดี๋ยวพี่เอ็มเขารู้
พี่เอ็มอย่าดูนะ
อุ้ยอุ้ยของเต็มตัวเลยแป๊บนึง
เฮ้ยพี่เอ็มจะรู้ไหมคนละสีกัน
ไม่รู้หรอก
จะไม่ใครบ้าง
ของ ของแตกเลย มันขึ้นมายังไงวะเนะ เอารู้แล้วมันตายทวันขึ้นมาแน่เลย
อืม creeper ดาศาส
ต้องเอาไทวันออกเก็บของก่อน
creeper ดาศาสเนี่ยนะ
เก็บ เก็บไปเพิ่งเก็บ เก็บ
เก็บของประคำ
เก็บ
เมื่อผมต้องจะ
อุ้ยตัวอะไรแบบแบบ
ทำแก้ลงดีกว่า
ทำกล้องก่อนโอ้โหไม่ไหวละคุณเจ้าคุณพี่เอ็ม อะไรแบบโอ้ยของหายไปไหนอะไร ตายไปดิ
ก็มีคนแก่เยอะจังวะ ไอ้เจ้า ผีวับ เอนเดอร์มานี่เร็ว
เออเอนเดอร์นี่เอนเดอร์บัลเล่ป่ะฮะ
คนละเอ็นครับ
อ๋อ
เอนเดอร์แมนครับ
อืม เอนเดอร์เกิร์ลไม่มีแล้ว
อืม โอ้เอนเดอร์โอลิ
ฮะ
เอ็นเอนเดอร์ลิก
เอนเดอร์โกเลม
เอนเดอร์ไอรอน
อืม
เฮ้ย มันวาร์ปมาหลังผมแล้วก็ ตายดิตายดิ เย้ตายแล้ว
อุ้ย บันไดหายโอ้
อือนี่คือส่วนอะไรครับไม่เกี่ยวด้วยครับ
เว้ยเกลียด creeper
กว่าจะถางเสร็จนะเนี่ยป่าเนี่ย ต้นไม้สูงไม่สูง
โอเคมันก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ ผมว่าผมไปอันนั้นดีกว่า ไปเอาเถาวัลย์ออกดีกว่าวะไม่มั่นใจเลย
ตรงไหน
อุ้ยตก
โรติเทพครับนี่ เอา What the hell
โดดลงน้ำ
What the
รอด เนี่ยเถาวัลย์เนี่ยเอาเอาออกดีกว่า
ไม่รอด โดนไม่รอด
creeper มัน
เขาเอาไว้ทำไมวะ
creeper มันกวนไงมันปีนได้
พอแล้วโอเคนี่มันก็ขึ้นไม่ได้แล้ว
โอเค
เออแล้วมันจะลาม
ก็เราอัดไปประมาณ สิบแปดนาทีแล้วนะ ก็ไม่ไม่มีสาระเลยเลยนะครับ <laughs> คลิปนี้ ฮัลโหล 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 สวัสดีฮะ เอ่อ ขุดแตงโมนะฮะ
อืม
แตงโมให้เห็นไหมฮะ
โอ้ยคนตรงนี้ไม่ได้
ครับ โอเคครับ
เดี๋ยว
แค่นั้นแหละฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนึกว่ากระทืบ แฟบเลยฮะ
อืม
อ๋อหน้าตีนะครับ
อืม อืม
ใครมาวางบล็อก อะไรไว้ตรงนี้เนี่ยเออ อืม
ไม่ระวังสาบานเลย
มันรบกวนอะไรเนี่ยเขาคนกำลังทำเลยไม่เห็นเลย
อัปเดตเนี่ย
ไป นาน มืดจังวะ
Go go
มันมืดไปแล้ว
อือฮึ อือฮึ
เออเออมานี่เด้อมานี่มานี่
อืม
มานี่มานี่เราจะจบคลิปกันแล้ว มาแค่นี้แหละ เราเราเรา
คลิปมา
เร็ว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 อะ
คลิปมา
ไหน
โด
ไหน ไม่มี
ตัว
ก็ <laughs> โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับกดกดไลค์กด subscribe นะ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดไลค์
ก็ฝากเคฮะ อะไรนะ
อะไรเงี้ย
อะไรนะพูดอะไรนะพูดอีกทีดิ
เอาของพีมา
อ๋อ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดไลค์
ครับครับครับ ก็ก่อนจากไปนะครับ
ทำไม
<laughs> โอเค see you again บ๊ายบายครับ